สวัสดีค่ะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาอร่อยอร่อยทำไม่ยากเลยค่ะ ใช้หมูสามชั้นที่หั่นเป็นเส้นแบบนี้ไว้แล้ว วันนี้ใช้ครึ่งกิโลนะคะ สูตรนี้เราไม่ต้องหมักหมูค่ะ หั่นหมูสามชั้นเป็นชิ้นพอดีคำ โดยหั่นไม่ต้องขาดนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วปรุงรสด้วยน้ำปลา หมูสามชั้นครึ่งกิโลใช้น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ รสชาติก็จะพอดีเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้มือนวดคลุกเคล้า นวดจนน้ำปลาซึมเข้าไปในเนื้อหมูจนไม่เหลือน้ำเลยนะคะ ต่อไปมาเตรียมแป้งที่เราจะชุบทอดค่ะ ใช้แป้งทอดกรอบสองช้อน แป้งข้าวเจ้าสองช้อน ใส่น้ำลงไปคนผสมจนได้ลักษณะแบบนี้นะคะ คนจนได้ลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็เทใส่หมูที่เราคลุกน้ำปลาไว้ คลุกเคล้าหมูให้เข้ากันดีกับแป้ง จากนั้นก็ตั้งน้ำมันเตรียมทอดได้เลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้ววางหมูลงไปแบบนี้ กระทะนี้ก็วางได้ทีละสามเส้นค่ะ ทอดให้ได้สีเหลืองทองแบบนี้ จากนั้นก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ สำหรับหมูสามชั้นทอดน้ำปลาจะกินกับซอสพริก หรือจะกินกับน้ำจิ้มแจ่วก็ได้นะคะ วันนี้เราจะกินกับน้ำจิ้มแจ่ว มาทำน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ ใช้น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนชา น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำมะนาวตามชอบค่ะ ใส่พริกป่นข้าวคั่วและต้นหอมซอย ชิมรสชาติให้ถูกปาก เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มแจ่ว เสร็จแล้วหั่นหมูสามชั้นที่ทอดไว้ เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลากรอบๆทำง่ายๆ ลองไปทำทานดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ